สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนออนไลน์กับครูยาเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแนบนะคะของ การไลฟ์สด ในวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 นะคะคุณครูยาทำคลิปนี้มาเพื่อแนบให้สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ จะได้สามารถทำงานย้อนหลังได้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องสั้นๆนะคะ มีชื่อเรื่องว่า The Pig's Wedding The Pig's Wedding ก็คือเป็นงานแต่งงานของเจ้าหมูนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็น มีข้อความ บทนะคะเป็นบทประโยคง่ายๆสั้นๆนะคะเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องนะคะแล้วก็มีรูปภาพให้เด็กๆได้ดูนะคะ เป็นประโยคสั้นๆแล้วก็มีภาพนะคะพร้อมคำศัพท์ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ จุดประสงค์ของคุณครูในวันนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่อง The Pig's Wedding แล้วนะคะครูยาจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะและให้เด็กๆนะคะ สามารถตอบคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องได้นะคะถือว่าเด็กๆผ่านจุดประสงค์นี้นะคะ อ่านใจความหรือฟังนะคะอ่านและฟังนะคะเข้าใจสามารถตอบคำถามได้ เด็กๆก็จะผ่านจุดประสงค์นี้ไปได้นะคะและคุณครูยามีคะแนนให้เด็กๆ10คะแนนด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มดูกันก่อนนะคะว่าในเรื่องมีอะไรบ้างก่อนคุณครูยาจะเข้าสู่ในเรื่องนะคะเรามา warm up กันก่อนค่ะ Title นะคะครูขึ้นว่า The Pig's Wedding โอเค เราจะมา warm up นะคะด้วยนะคะการ พูดนะคะ พูด ให้เด็กๆตอบคำถามครูด้วยคำถาม yes no question นะคะ Now everyone, you look at the picture number one. What can you see in picture number one? I can see a fish in the net. This is a net. This is a fish. The fish is in the net. And you can choose the pictures match one or two, one or two, one. The fish is in the net. Two, the ram is in the net. Ram หมายถึงแกะนะคะ Do you think which one is matched with the picture? Which one?
One or two? Yeah, this is one นะคะ The one is match the picture. The fish is in the net. The fish is in the net. ให้เด็กๆพูดตามครูนะคะ Let's start it. The fish is in the net. You say นะคะ you choose นะคะ หรือว่าติ๊กนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะ แต่ว่าข้อนี้นะคะครูยาไม่ต้องให้ทำลงในสมุดอะไร Just say นะคะ ขอให้แค่พูดนะคะ โอเค Next picture. What can you see in the picture? I can see a man, a man. There are two นะ There are two มีสองคนนะคะ We call men, men ผู้ชายที่มีผู้ชายอยู่สองคนนะคะ เราจะเปลี่ยนจากถ้า a man หมายถึงหนึ่งคน ถ้ามีสองคนเราจะเรียกเป็น the men นะคะ men โอเค Look at the thing in his hand. สิ่งของที่อยู่ในมือของเขาก็คือ It is a jam. It's jam. Number one, the man sell jam. Number two, the man sell ham. Which one is match the picture? The one นะคะ This one นะคะอ่ะ say พร้อมกันนะคะ The man sell jam. The man sell jam. Picture number three. What can you see? I can see a big rat. I can see a small cat. Which one is bigger? Which one is bigger? ตัวไหนโตกว่ากันคะ ตัวไหนตัวใหญ่กว่ากัน Which one? I think it's a rat. It's rat. ตรงกับข้อไหนคะ The rat is big. Two, the cat is big. That's right, this one นะคะอ่ะ say พร้อมกันค่ะ The rat is big. The rat is big ก็คือข้อนี้ค่ะ Picture number four. What can you see? I can see the red pen. The red pen. The pen is red. ตรงกับภาพข้อนี้ค่ะ The pen is red. ข้อ2 The bell is red. Bell ก็คือกระดิ่งนะคะ ภาพนี้เป็นกระดิ่งหรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ก็เป็น the pen นะคะ โอเค Let's say the pen is red. The last one, what can you see? I can see a bag and a map. A bag, a map. A map คือแผนที่นะคะ A map is in the bag. A map is in the bag นะคะหรือว่า the map. The map ก็คือหมายถึงแผนที่อันนี้นะคะ แผนที่อันนี้ไม่ใช่แผนที่อันอื่นนะคะ Which one is match the picture? Number one or number two? Yeah, this number one. The map is on the bed. No, the map is on the bed. Bed ก็คือเตียงนะคะเขาบอกว่า map is on the bed. Is yes or no? No, it isn't. Two, the map is in the bag. Yes or no? Yes, it is. Okay. ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะมา Now picture number one คุณครูจะเป็นคน say นะคะ I say the sentence and you นะคะ give me the question, yes or no. เดี๋ยวถ้าคุณครูถามว่ายกตัวอย่างนะคะครูบอกว่า The ram is in the net. The ram is in the net. Yes or no คะ No, it isn't. No, it isn't. เป็นอะไรคะคำตอบที่ถูกต้องคือเด็กๆพูดต่อนะเป็น the fish is in the net แบบนี้นะคะยกตัวอย่างนะคะข้อที่หนึ่ง The ram is in the net. No, it isn't. The fish is in the net. ต่อนะคะ Next. The man sell ham. The man sell ham. No, they aren't นะ No, they aren't. They aren't เพราะอะไร เพราะว่ามี men นะคะ men เป็นผู้ชายสองคนนะคะ ก็ตอบว่า No, they aren't. The man sell jam. Is the rat is big? Is the rat is big? Yes or no? Yes, it is. Number three, is the bear is red? Is the bear is red? No, it isn't. It is a red นะคะ It is a red หรือ the pen is red. Is the map is in the bag? Is the map in the bag? Yes or no? Yes, it is. One more นะคะ one more time อีกรอบหนึ่งให้เด็กๆนะคะ พูดประโยคที่ถูกต้องพร้อมกันค่ะ Let's go. One, two, go. The fish is in the net. The man sell jam. The rat is big. The pen is red. The map is in the bag. Good job.
Go to the next ค่ะ Okay, now let's see the picture about the short story, The Wedding Party. โอเค มาเข้าสู่เรื่องสั้นๆนะคะ ที่มีรูปภาพประกอบนะคะหลังจากที่เด็กๆได้ดูเรื่อง Wedding Party แล้วคุณครูจะถามคำถามนะคะ ให้เด็กๆตอบครูนะคะ Okay, now you look at the picture. The title is The Wedding Party. Look at picture number one. One pig has a big hat. One pig has a wig. The pigs wed. The pigs have a party. Two pigs in their the wedding party. Two pigs in their the wedding party. The pigs get a red fan. The pigs get a big bin. The pigs get a red dish. The pigs are happy. สรุปในเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูคิดว่านะคะเด็กๆสามารถเข้าใจในเรื่องได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะว่าประโยคสั้นมาก โอเค Now you read all together. One pig has a big hat. นี่ค่ะ One pig ก็คือหมูหนึ่งตัวนะคะ has มี a big hat หมวกที่เป็นยังไงคะ big big หมวกใหญ่นะคะ ส่วน one pig อีกหมูอีกตัวหนึ่ง has a wig. Has a wig ก็คือวิกผมนะคะ ก็คือหมูอีกตัวหนึ่งก็คือมีผมนะใส่ผมนะคะ ก็คือใส่วิกนั่นเองนะคะหมูหนึ่งตัว has big hat ใส่หมวกใหญ่ๆ One pig has wig หมูอีกตัวหนึ่งใส่วิกผมที่สวยงามนะคะ มาดูค่ะ The pigs wed. Wed ก็คือคำว่า wedding เขาทำอะไรกันคะ What are they doing? They wedding นะคะเขาแต่งงานกันนะคะ The pigs wed. Wed ก็คือแต่งงานนะคะครูยาเติม I D I N G ลงไปเป็น wedding นะคะ party นะคะให้เป็นคำนามนะคะเป็นงานเลี้ยงแต่งงานนะคะ หรือว่างานสังสรรค์นะคะ แต่งงานนั่นเองนะคะสุดท้าย The pigs have a party ก็คือหมูนะคะ หลังจากที่แต่งงานกันเสร็จแล้วทำไมคะ have a party. Have a party ภาษาไทยเรียกว่าปาร์ตี้นะคะ ภาษาอังกฤษคือ party ก็มีงานเลี้ยงนะคะ Next ค่ะ Two pigs ก็คือ two pigs นะคะสองตัวนี้นะคะ อยู่ในงานเลี้ยงของตัวเองนะคะ in their wedding party. Okay, now the cat is a guest. แมวเป็น guest ก็คือมาเป็นแขกนะคะ มาที่ the wedding นะคะ pig's wedding มาที่ pig's wedding and นะคะ they get a gift from the guest. เขาได้รับ get a gift นะคะ gift gift แปลว่าของขวัญนะคะอ่ะดูซิว่าเขาได้อะไรนะคะ The pigs get a red fan. Get แปลว่าได้รับนะ The pigs get a red fan. The pigs get a big bin, big bin. The pigs get a red dish, red dish. The pigs are happy นะ They are happy นะคะเขาก็ happy มีความสุขนะคะในงานแต่งงานแล้วก็ they get นะคะ get the gifts นะโอเค I think you are understanding นะ Do you understanding นะคะ I hope you get that. I hope you get that. คือคิดว่าเด็กๆเข้าใจนะคะ โอเค Next นะคะ you look my questions มาดู question จากครูนะคะนะ The questions นะ You will get 2 points for each, 2 points for each. Okay, now look at number one. The question is, what party is it? What party is it? ครูยาถามว่า what นะครูยาขึ้นต้นคำถามด้วย what หมดเลยนะขึ้นต้นว่าอะไรนะคะ party what party ก็คือ party งานเลี้ยงอะไรนะคะ What gift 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 แปลว่าของขวัญนะคะ Animals สัตว์เลี้ยงนะคะ Are they happy? What do you think? มาดูคำถามข้อ 5 นะคะครูยาถามความคิดเห็นของเด็กๆนะคะ What do you think? คำว่า do you นะคะ สามารถเชื่อมคำให้อ่านได้สั้นสั้นลงเป็น do you, do you นะคะ เป็น what do you think? What do you think? They are happy or sad? Okay. Number one, what party is it? ถามว่างานเลี้ยงอะไรนะคะ What party? What gifts? What gifts are there? มีนะคะ มี gift อะไรบ้าง gift ก็คือของขวัญอะไรบ้าง What animals are in the party? มีสัตว์เลี้ยงอะไรนะคะ in the party? Are they happy? Are they happy? มีความสุขไหมนะคะ They ก็คือหมายถึงใครคะ Are they ในเรื่องนี้ก็หมายถึง pigs นะคะ pigs. Number five, ถามความคิดเห็นค่ะ What do you think? What do you think? They are happy or sad? เด็กๆสามารถแสดงความคิดเห็นของเด็กๆว่า they are happy หรือว่า they are sad. Okay, I hope that you can give me นะคะ the answer. You can see the answer in the short story and in the picture. You can find the question easily นะคะคำตอบก็จะอยู่ในนะคะตามรูปภาพนี้นะคะ ในข้อความตามรูปภาพนี้ในเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะโอเคคุณครูยาไม่เฉลยให้นะคะนะ You will get 2 points for each. ให้เด็กๆตอบมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วเด็กๆจะได้ get 2 points for each นะคะโอเค I hope that you enjoy the short story about the pig's wedding. มาดูคำสั่งนะคะหน้าต่อไปนะคะทำอย่างไรนะคะ You can write down the question and the answer in your notebook, and then don't forget to write your name clearly นะคะ ให้เด็กๆนะคะครูยาสั่งเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วเนาะจะไม่พูดซ้ำนะคะวันนี้หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับบทเรียนของครูนะคะ แล้วก็ได้ทำนะคะกิจกรรมพร้อมกับได้คะแนนนะคะ 10 คะแนนนะคะ You will get the 10 point นะ Your work นะ can send me นะคะ can send me to Line นะคะ You can send your work to in your line room นะคะ in your line room for your teacher นะ for your teacher. ให้เด็กๆนะคะ ส่งไปที่ห้องไลน์ของตัวเองนะคะ ให้คุณครูเขาได้ดูนะคะ เพราะว่าในงานนี้นะคะ เป็นงานที่ง่ายแล้วก็มีคะแนนเก็บให้เด็กๆ10คะแนน เด็กๆส่งไปที่ไลน์ของห้องประจำชั้นของนักเรียนเลยนะคะ คุณครูประจำชั้นจะเป็นคนลงบันทึกคะแนนให้เด็กๆนะคะใครอยู่2/1ก็ส่งไปที่ครูประจำชั้น2/1ใครอยู่2/4ก็ส่งมาให้ครูยานะคะ Okay, now today I have to say goodbye. We will going to see you again next clip. Have a nice day. Bye bye.